พบกับการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ Neo Star Project 2 มัธยม เชิญทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินการประกวด Neo Star Project 2 มัธยม รอบชิงชนะเลิศ 12 ทีมสุดท้าย ชิงรางวัลเงินสดกว่า 1 ล้านบาท พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศจากองคมนตรี โดยพิมพ์ N ตามด้วยหมายเลขผู้เข้าแข่งขัน ส่ง SMS มาที่หมายเลข 4689299 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง
อย่าได้ท้อ
N30 โรงเรียนสามโคกจังหวัดปทุมธานี
หวั่นไหว ก้าวเดินไป
ขอกำลังใจให้กับโรงเรียนสามโคกปทุมธานีด้วยแล้วกันนะครับ N30 นะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนสามโคกด้วยครับขอบคุณมากครับ
N36 โรงเรียนเสรีศึกษาจังหวัดเพชรบูรณ์
โชคร้ายก็ช่างมัน
ยังไงก็ช่วยโหวตเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้พวกเราด้วยนะคะ ด้วยการพิมพ์
ในการพิมพ์นะครับ N36 แล้วครับ ส่งมาที่เบอร์ 4689299 ย้ำ N36 แล้วส่งมาที่เบอร์ 4689299 ครับ
โหวตให้พวกเราเยอะๆนะคะ พวกเราสู้ไหม
สู้
N38 โรงเรียนโพธิ์ทองพิทยาคม จังหวัดอ่างทอง
ทุกทางเพื่อไปให้ถึงจุดหมาย
อยากเห็นโรงเรียนเรานะครับโพธิ์ทองพิทยาคม โลดแล่นใน เวทีนี้ต่อไปก็ขอกำลัง ศรัทธานะครับขอคะแนนโหวตด้วยนะครับ ก็ N38 ครับโพธิ์ทองพิทยาคมครับ
N41 โรงเรียนห้วยศักดิ์วิทยาคม จังหวัดเชียงราย
ค่ะ ขอฝาก NC1 ด้วยนะคะโรงเรียนสาวิทยาคมนะคะ จากชาวจังหวัดเชียงราย และก็จากทุกๆภาคนะคะที่รักเราชอบเราค่ะ อย่าลืมนะคะ NC1 ค่ะ
N42 โรงเรียนเนินสูงพิทยาคาร จังหวัดอุดรธานี
แต่ใจ ก็ยังผูกพัน
N42 นะครับผม พวกเราก็ทำกันอย่างเต็มที่แล้วนะครับผมทำให้เราได้ผ่านเข้ามาสู่รอบ 2นะครับ ก็ฝากพี่น้องที่ร่วมโหวตหรือว่า ประชาชนที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับผมร่วมโหวตและให้กำลังใจกับโรงเรียนโนนสูงพิทยาคารจังหวัดอุดรของเราด้วยนะครับผม
N46 โรงเรียนครุประชาสรรค์จังหวัดชัยนาท
วันนี้พวกเราก็มีความมั่นใจมาก ๆ ที่จะพิชิตเงินล้านวันนี้ให้ได้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคณะครูอาจารย์ แล้วก็ทางทีมงานทุกคนเลยนะคะ วันนี้พวกเราก็มีทีเด็ดนะคะ ถ้าใครแน่จริงก็มาสู้กับพวกเราได้ค่ะ โรงเรียนครุประชาสรรค์ค่ะ
N51 โรงเรียนเมืองถลาง จังหวัดภูเก็ต
เหมือนหมดทางสู้ ถึงจะเหนื่อย
ช่วงเวลาในการฝึกซ้อมก็ เหนื่อยค่ะ ทุกคนเหนื่อยนอนดึกทุกคืนเลยก็ต้องซ้อมกันบางทีชุดชำรุดอะไรก็ต้องนั่งทำกันนะคะและในครั้งนี้นะคะ ทีมพวกเราก็จะมุ่งหวังรางวัล จำนวนเงิน1 ล้านบาทมาให้ได้ค่ะ อย่าลืมเชียร์พวกเรานะคะ เฮ้
N53 โรงเรียนสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา
เหมือนหมดทางสู้
N53 รักโรงเรียนสูงเนินช่วยโหวตโรงเรียนสูงเนินด้วยค่ะ N53 ค่ะ
N56 โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วจังหวัดตาก
และใต้แผ่นดินของไทยล้วนคนดีมากมี ประวัติศาสตร์
วันนี้เราก็จะมาเผยแพร่วัฒนธรรมของจังหวัดตากเราค่ะ นั่นก็คือกระทงสายนั่นเองค่ะ และก็ทุกๆทีมนะคะอย่าหวังเลยนะคะว่าจะชนะพวกเราได้นะคะ เพราะพวกเราวันนี้มาเต็มร้อยค่ะ
N61 โรงเรียนนครพนมวิทยาคม จังหวัดนครพนม
สวัสดีค่ะ พวกเรา N61 โรงเรียนนครพนมวิทยาคมค่ะ
N63 โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ทวีวัฒนาในพระราชูปถัมภ์กรุงเทพมหานคร
อย่ายอมท้อยอมแพ้อ่อนแอ
ครับก็พวกเรานะครับ N63 นะครับ ก็ฝากให้น้องชาว New Life นะครับ ช่วยเป็นร่วมเชียร์ร่วมโหวตให้พวกเราด้วยนะครับ
หากวันนั้น
N64 โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดน้อยในในพระราชูปถัมภ์กรุงเทพมหานคร
ฉันคงไม่รู้ว่าจะอยู่
พวกเราทีมโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดน้อยในในพระราชูปถัมภ์นะครับผมนักเรียนมีความตั้งใจที่จะแสดงนะครับ ก็อย่าลืมโหวตให้กับพวกเรานะครับผม N64 ครับ
ฝันที่วาดไว้ คงไม่
ทุกคะแนนของท่านจะเป็นกำลังใจให้กับเยาวชน เพื่อสร้างสรรค์งานที่มีคุณภาพต่อไป สามารถร่วมโหวตคะแนนได้ตั้งแต่วันนี้ และสิ้นสุดรับคะแนนโหวตเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 11 กรกฎาคม ปี 2557 โดยประกาศผลการตัดสินในวันที่ 11 กรกฎาคม 2557 เวลา 17 นาฬิกา ติดตามข่าวสารการประกวดได้ทาง Siamturakij Channel หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจ นิตยสารสยามแม็กซิมัม และ YouTube